ที่เราจะนั่ง ลองดู
สั่งโทรศัพท์ Oppo ราคา 10,000 กว่าบาทค่ะ แต่ว่าเขามาเฮ็ดขายในเฟซ ราคา 1,900 1,900แม่นบ่
1,990ครับ
พันเท่าไหร่นะ
1,990
1,990จ้ะ เคยสั่งมาแล้วครั้งหนึ่งเป็น
กระทะแม่เหล็ก
Oppo อิหยังน้อออกมาราคาออกมามัน40,000กว่า50,000แล้วเขาก็มาจัดอยู่ในเฟซคือกันนี่แหละ 1,900คือกัน แต่ว่าพอสั่งมาแล้วปรากฏว่าเปิดออกมาเป็นกระทะแม่เหล็ก <laughs> เป็นเตาแม่เหล็กไฟฟ้าพี่น้องก็เลย เอาส่งคืนบัดทีนี้อันนี้บ่รู้ว่าสิเป็นจั่งใดบัดนี้ อันนี้เป็นอันที่สองราคาขายนั่นอยู่ที่19,000ค่ะ แต่ก็คิดว่าเป็นกลุ่มเดียวกันนั่นแหละเนาะที่เฮ็ดคลิป ก็เลยบ่รู้ว่าอันนี้ครั้งที่สองนี่สิเป็นจั่งใด
แลกให้ลูกมั้งเนี่ย เอาลูกถือไว้กันเดี๋ยวรอแลกกับน้องก็แล้ว
แกะเลย
นะ
จะได้
โอ้เออ
ปิดฟิล์มมันได้
เออเออใช่
จะหาว่า
จะหาว่าเราแกะ มันไม่อ่ะ
คือสิใจดีแท้เนาะพี่น้องเอาของหมื่นกว่าบาทมาเฮ็ดจัดขาย 19,000 โอ้ 9,000 1,900
ทีนี้ คอมเมนต์กลับไปมันว่าไงรู้ป่ะ มันบอก ยังดีกว่าได้ไม้ตียุงมันว่านั่นไม่ใช่อีกแล้ว
ลำโพง
ฮะ
ไม่ใช่
ลำโพง
เออมันไม่ใช่อ่ะ
ไม่ใช่อีกเหมือนเดิมค่ะพี่น้อง
ขอบคุณมาก ที่
ตีกลับใช่ไหมว่า
ได้เป็นลำโพง
ตีกลับใช่โลก
พ่อมีสกอตเทปปะเนี่ยเอาไปแปะมันเหมือนเดิมอ่ะ
เทปใส
เทปใส่ไม่มีแล้วลูกไหม ไม่มี
สรุปแล้วคือไม่ใช่อีกเหมือนเดิม
จะซื้อมาไว้ ไม่ใช่เหมือนเดิมของราคาตั้ง
โกหกเหมือนเดิม
มัน
จำเอาไว้เด้อพี่น้องเด้อ
ก็ไปดูในนั้น ในห้างในร้าน
ครับ
4,000 40,000 42,000ของที่มันเอามาเนี่ย
โอ้ยพวกนี้ไม่มีหรอกพ่อแต่เดี๋ยวนี้มันมียันทองแล้วว่ะแรกหน่อยมีไหม
บ่มี บ่มีติ
โอเคว่า แบงค์ร้อยก็ได้นะ มียันทองอ่ะทองเขาให้เสียตังค์1,000 กว่าบาทมาแลกกับทอง
นั่นแหละมัน
5,000-4-5,000
หลอกเราทั้งนั้นเลย
ใครเขาจะมาเอามา
ทีนี้เขาเลยบอกว่าให้แกะ
ใช่ไง
เขาก็มาซื้อแกะมาเป็นทองจริงแต่เป็นทองปลอม
ก่อน ทีนี้เขาบอกว่าให้แกะดูก่อนแล้วก็เอาไอ้โทรศัพท์มาไล่ให้มันดู
เจอเนี่ยบ่อยแล้วเนี่ย
แม่นี้ก่อน ได้
สรุปเนาะพี่น้องเนาะ
ที่จะแรง
บ่ว่าสิเป็นโทรศัพท์ราคาเท่าใดราคา
ยี่สิบก็เอามาลูกมา
หลายหมื่นหรือว่าหมื่นกว่าๆหมื่นปลายๆจั่งซี้นะคะ แล้วก็เอามาจัดเป็น
ไม่ใช่
1,990ฉลองครบอายุเท่านั้นเท่านั้นปีของร้านจั่งซี้โปรโมชันจั่งซั้นจั่งซี้อิหยังจั่งซี้นะคะอย่าไปเชื่อเด้อพี่น้องตั๋วค่ะ
ได้ลูก
นี่จั่งซี้แหละสั่งมาสองเทื่อ ครั้งแรกราคาขาย40,000เกือบ50,000สั่งไปเขามาจัดโปรโมชัน สั่งไปก็ได้กระทะเตาแม่เหล็ก อันนี้ก็เป็น Oppo คือกัน ราคาขายอยู่ที่หมื่นปลายๆเกือบ20,000จัดครบรอบ7ปีของทางร้าน กะพอไปในจัดครบ7ปีของทางร้าน ในราคา1,900พอสั่งมาก็เป็นลำโพงบลูทูธก็คือโกหกนั่นแหละจ้ะ เพราะฉะนั้นกะยังดีที่ทางฝ่ายขนส่งเพิ่นให้เจาะเพิ่นให้เปิดเบิ่งเนาะคันบ่ซั้นก็สิเสียเวลาไปคืนเองที่บริษัท อย่าหลงเชื่อเด้อจ้ะพี่น้องเด้อเตือนเอาไว้เตือนภัยเอาไว้จ้า